ครับวิธีถอด โน้ตบุ๊ก ASUS นะครับ เปลี่ยน จากฮาร์ดดิสก์เดิมนะครับ มาใส่เป็น SSD ครับผม ก็ถอดน็อตให้หมด นะครับแล้วก็ใช้ ตัว แกะนะครับ จะเป็น ตัวแกะโน้ตบุ๊กนะครับ ถอดน็อตทุกตัวนะครับ ตัวนี้เป็น Asus X สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ด มาเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น SSD นะครับผม ครับหลังจากที่ถอดน็อตหมดแล้วนะครับก็เราก็มาเปิด ใช้กิ๊บเปิดฝาข้างนะครับแล้วก็จะได้ลักษณะอย่างนี้มานะครับ แล้วเราก็ ยกกิ๊บล็อกนะครับยกขึ้นนะครับเบาๆนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ยกกิ๊บล็อก นี่ฮะพอยกกิ๊บล็อกออกหมดเสร็จก็ปลดสายแพร ครับผม ครับ จากนั้นเราก็เจอ ฮาร์ดดิสก์นะครับจะมีน็อตสี่ตัวนะครับถอดน็อตออกให้หมด นะครับ ครับหลังจากถอดน็อตแล้วนะครับก็ สไลด์เบาๆนะครับ สไลด์เสร็จแล้วก็ยกขึ้นครับ นี่ครับสไลด์เสร็จก็ยกขึ้น ก็จะมีฮาร์ดดิสก์อยู่ด้านในนี่นะครับ จากนั้นก็จะมีน็อตสี่ตัวยึดอยู่ขอบด้านข้างก็ถอดน็อตออกให้หมดนะครับผม ครับ พอถอดน็อตออกมาปุ๊บก็จะได้ฮาร์ดดิสก์ เดิมนะครับที่อยู่กับเครื่องนะครับผม แล้วก็เราจะใส่ตัว SSD เข้าไปกับ SSD m.2 นะครับ ใส่ไปทั้ง สองรูปแบบเลยนะครับ ผมจะใส่ SSD m.2 ก่อนเนาะ ครับสังเกต จากบอร์ดนะครับก็จะมีช่องซ็อกเก็ตอยู่หนึ่งซ็อกเก็ตนะครับ ซ็อกเก็ต กดเข้าไปเลยครับ ก็ขันน็อต นี่นะครับขันน็อต อันนี้ตัว m.2 นะครับต่อไปจะใส่ตัว SSD เข้าไปครับ อ่าอันนี้ผมใส่ SSD แทนฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับก็ จะทำการประกอบลงเข้าไป ในตัวซ็อกเก็ตเดิม อ่าจากนั้นก็ ขันน็อตให้ครบตัวนะครับ ขันน็อตเลยครับ จากการขันน็อตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการใส่ ssd m สอง แล้วก็ตัว ssd ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ จากนั้นนะครับ ก็ใส่คีย์บอร์ดเข้าไป นะครับ คีย์บอร์ดเข้าไป แล้วก็ ใส่สายแพรให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ สังเกตจะมีแถบสีขาวให้เห็นตรง สายแพรคีย์บอร์ดนะครับ ใส่ให้เข้าไปเลยนะ สายแพร มันจะมี mark mark อยู่นะฮะ mark แถบดำกับแถบสีขาว ครับ ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ พอใส่เสร็จแล้วลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วเราก็ กดเข้าไปเลยครับ อ่า จากนั้นก็ ทำการประกอบน็อตครับ หลังจากเราประกอบน็อตเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือการใส่ที่ เสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะครับ ว่า เขาจะมองเห็นไหม ก็มาตรฐานนะครับ เข้า BIOS กด เอฟ สอง นะครับ อ่า เขาก็จะมานะครับ เข้า เอฟ เจ็ด หรือเข้าเมนูด้านล่างก็ได้นะ อ่า เรามาเช็คที่ Boot นะครับ นะครับ เช็คที่ Boot Option นะครับ อ่า ตัวนี้ครับ เขาก็จะเจอตัว อ่า เอ็ม สอง นะครับ ssd เอ็ม สอง นี่ครับ ตัวนี้เนาะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวทางร้านจะทำการตั้งค่าบูตนะครับ ครับ อ่า เดี๋ยว ทางร้านขอข้ามขั้นตอนตรงการลง Windows เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิด อีกทีตอนลง Windows เสร็จเลยนะครับผม อ่า เป็นขึ้นพื้นฐานนะครับ ครับ จาก อ่า เราใส่ ssd ลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรา อ่า ทางร้านได้ทำการลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ จะมาดูนะครับว่าพอใส่ ssd เอ็ม สอง กับ อ่า ssd ธรรมดาไว้เก็บข้อมูลนะครับ แรม สี่ กิกนี่จะปฏิบัติงานได้อย่างไรนะครับ จะเร็วขึ้นไหม อ่า นี่นะครับ สเปค ครับ การทำงาน Memory นะครับ ซี พี ยู การทำงานก็โอเคครับ ถือว่า ไหลลื่นครับ โอเค พร้อมส่งงานครับผม เรียบร้อย ครับ อ่า ก็ เรียบร้อยครับ การอัพเป็น เอ็ม สอง SSD แล้วก็ จากฮาร์ดดิสก์เดิมเปลี่ยนเป็น SSD นะครับให้